กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ รู้จัก รู้ลึก รู้ทันปัญญาประดิษฐ์สำหรับวงการสื่อ สนับสนุนนวัตกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ คณะอนุกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ รู้จัก รู้ลึก รู้ทันปัญญาประดิษฐ์สำหรับวงการสื่อ มีดรธนากรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นประธาน พร้อมด้วยนายอภิรักษ์ หานพิชิตวณิช ประธานอนุกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นายเทินพันธ์แพนสมบัติ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาสื่อสำหรับประชาชน รวมทั้งวิทยากร มาร่วมแบ่งปันความรู้ โดยงานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อออกแบบกระบวนการการเรียนรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับนวัตกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในโลกเสมือน หรือ Metaverse Experience เปิดโอกาสการเข้าถึงนวัตกรรม และเทคโนโลยีแพลตฟอร์มใหม่ๆ ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลก และวิถีชีวิตของผู้คนในอนาคตอันใกล้ พร้อมทั้งยังมีกิจกรรม Challenge Statement ให้ผู้เข้าร่วมอบรมลองใช้เครื่องมือ เอ ไอ ด้วย
ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับ หลักการใหญ่ของเราก็คือว่าทำทุกอย่างที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อ สามารถรับมือกับสื่อแย่ๆสื่อร้ายๆได้นะครับ อันที่สองก็คือสามารถสร้างสรรค์สื่อดีๆขึ้นมาได้นะครับ อันที่สามก็คือเราก็ ส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาวิจัยการเรียนรู้นะครับ การขับเคลื่อน สื่อโดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ
งานในวันนี้ก็จะมีคนที่อยู่ในวงการสื่อภาควิชาการ หรืออนาคตประชาชนทั่วไปที่คิดอยากจะทำสื่อ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่เรา ให้ในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แต่ในคลาสวันนี้พยายามที่จะเวิร์กช็อปให้เห็นถึงวิธีการ และก็เครื่องมือที่จะแนะนำในการที่จะไปใช้ต่อไปในอนาคตครับ